กาลครั้งหนึ่งณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำสายสำคัญของเมือง มีเด็กชายชื่อขุนเขาที่อาศัยอยู่กับคุณยาย ชื่อยายจันขุนเขาเป็นเด็กฉลาดและขยันมาก แต่ว่าเขามักจะรู้สึกว่าชีวิตของเขาเต็มไปด้วยข้อจำกัด หมู่บ้านของเขาห่างไกลจากเมืองใหญ่ และดูเหมือนว่าชีวิตที่นี่ไม่มีโอกาสเติบโตมากนัก ยายจันมักจะบอกขุนเขาว่า ชีวิตของเราก็เหมือนแม่น้ำสายนี้ บางครั้งมันนิ่ง บางครั้งมันเชี่ยว แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะไหลไปกับมัน เราจะพบทางของตัวเอง แต่ขุนเขาไม่เข้าใจคำพูดนั้น เขาเพียงรู้สึกว่าแม่น้ำที่กั้นหมู่บ้านจากเมืองใหญ่เป็นอุปสรรค เขาฝันอยากข้ามไปสู่โลกที่กว้างกว่า วันหนึ่งมีนักเดินทางผู้สูงวัยผู้หนึ่งนามว่าตาวารีได้เดินทางมาถึงหมู่บ้าน เขาเป็นชายชราผมขาวที่ดูเหมือนผ่านโลกมามากมาย ชาวบ้านต่างให้ความเคารพเขา เพราะทุกครั้งที่เขามาเยือน เขาจะทิ้งคำพูดที่ลึกซึ้งไว้เสมอ วันนั้นขุนเขาได้เข้าไปหาตาวารี แล้วถามตาวารีว่า ท่านตา ข้าจะข้ามแม่น้ำสายนี้ไปสู่เมืองใหญ่ได้อย่างไร ตาวารีมองเด็กชายด้วยรอยยิ้มและกล่าวว่า เจ้าต้องสร้างสะพานของตัวเอง เมื่อเจ้าข้ามไปได้ เจ้าจะเข้าใจคำตอบที่ตามหา เขารู้สึกสับสน เขาไม่เข้าใจว่าคำพูดนั้นหมายถึงอะไร แต่เขาตัดสินใจจะทำทุกวิถีทาง เพื่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำให้ได้ ขุนเขาเริ่มลงมือสร้างสะพาน เขาไปหาช่างตัดไม้ในหมู่บ้าน เพื่อขอให้ช่วยสอนการตัดไม้ไปหาช่างเชื่อมเพื่อเรียนรู้การต่อโลหะ ทุกวันเขาทำงานหนักขึ้น ฝึกฝนทักษะต่างๆ เพื่อสร้างสะพานของตัวเอง แต่ไม่นานเขาก็พบกับปัญหา การสร้างสะพานไม่ใช่เรื่องง่าย ไม้ที่หามาไม่แข็งแรงพอ เชือกที่ใช้มัดก็ขาดง่าย ชาวบ้านบางคนหัวเราะเยาะและบอกว่าเขาเสียเวลา เจ้าจะไปจากที่นี่ทำไม อยู่ที่นี่ก็มีความสุขแล้ว ชาวบ้านพูดกับขุนเขา แต่ขุนเขาไม่ยอมแพ้ เขาเชื่อว่าหากเขาข้ามแม่น้ำได้ เขาจะได้พบโอกาสที่ยิ่งใหญ่กว่า เมื่อยายจันเห็นว่าหลานชายไม่ยอมแพ้ นางก็เริ่มช่วยขุนเขา โดยบอกเล่าเรื่องราวของคนรุ่นก่อน ที่เคยพยายามสร้างสะพาน แต่ล้มเหลว ขุนเขานำบทเรียนเหล่านั้นมาปรับปรุงแผนการของตน ในไม่ช้าชาวบ้านบางคนที่เคยหัวเราะเขาก็เริ่มสนใจและเข้ามาช่วยเหลือ เขาได้รับความช่วยเหลือจากช่างไม้ ช่างเหล็ก และแม้แต่เด็กๆและผู้ใหญ่ในหมู่บ้านที่มาช่วยถือของให้ขุนเขา หลังจากนั้นสะพานของเขาก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ในที่สุดหลังจากใช้เวลาหลายปีสะพานของขุนเขาก็สร้างเสร็จ มันเป็นสะพานไม้ที่แข็งแรงพอให้คนเดินข้ามไปยังอีกฝั่งได้ ขุนเขารู้สึกภูมิใจ เขาตัดสินใจเป็นคนแรกที่เดินข้ามสะพาน แต่เมื่อไปถึงอีกฝั่ง เขากลับพบว่าเมืองใหญ่ที่เขาฝันถึงนั้นไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด มันเต็มไปด้วยความวุ่นวาย แข่งขัน และบางครั้งก็โหดร้าย เขาเดินสำรวจเมืองอยู่นาน ก่อนจะเข้าใจว่าสิ่งที่เขาตามหานั้นไม่ได้อยู่ในเมืองใหญ่ แต่อยู่ที่ตัวเขาเอง ขุนเขาตัดสินใจกลับบ้าน และเมื่อเดินกลับข้ามสะพาน เขาก็เข้าใจความหมายของคำพูดของตาวารี สะพานไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราข้ามไปสู่อีกฝั่งเท่านั้น แต่ยังมีไว้เพื่อให้เราเรียนรู้สิ่งต่างๆ ระหว่างทาง เขาไม่เสียใจที่เดินทางไปเมืองใหญ่ เพราะมันทำให้เขารู้ว่า คุณค่าที่แท้จริงของชีวิตไม่ได้อยู่ที่จุดหมายปลายทาง แต่อยู่ที่การเดินทางและสิ่งที่เราเรียนรู้ระหว่างทางต่างหาก เขาตัดสินใจใช้สะพานนั้นเพื่อช่วยเหลือคนในหมู่บ้าน ให้พวกเขาได้เชื่อมต่อกับโอกาสใหม่ๆ และแบ่งปันสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากการเดินทางและการสร้างสะพาน ขุนเขากลายเป็นคนที่ชาวบ้านให้ความเคารพ เขาไม่ได้เป็นเพียงเด็กชายที่อยากออกไปจากหมู่บ้านอีกต่อไป แต่เขาเป็นผู้ที่นำโอกาสมาสู่หมู่บ้าน และในวันหนึ่ง ตาวารีก็กลับมาเยือนอีกครั้ง ขุนเขาถามเขาว่า ท่านรู้หรือไม่ว่าสะพานของข้าจะนำข้ากลับมาที่เดิม ตาวารีหัวเราะและตอบว่า ข้าเพียงแต่บอกให้เจ้าสร้างสะพาน ส่วนเจ้าต้องเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะใช้มันอย่างไร ขุนเขายิ้ม เขาเข้าใจแล้วว่าสะพานที่สำคัญที่สุดไม่ใช่สะพานที่สร้างจากไม้หรือเหล็ก แต่มันคือสะพานที่เราเชื่อมโยงระหว่างความฝัน ความพยายาม และความเข้าใจในตัวเอง ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า อุปสรรคในชีวิตก็เหมือนแม่น้ำ เราต้องเรียนรู้ที่จะสร้างสะพานของตัวเอง จุดหมายปลายทางไม่ได้สำคัญที่สุด แต่การเดินทางและสิ่งที่เราเรียนรู้ระหว่างทางต่างหากที่มีค่า การประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่การออกไปหาสิ่งใหม่ๆ แต่อาจเป็นการนำสิ่งดีๆ กลับมาแบ่งปันกับคนรอบข้างถึงจะเรียกว่า ความสำเร็จอย่างแท้จริง ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบ ถ้าหากว่าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จ และวิถีชีวิตที่แท้จริง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ